อยากกินอยากกินหรือยังคะอยากกินหรือยัง อยากกินแล้วเรียบร้อยอ่ะปรบมืออีกครั้งครับทุกคนครับ สาธิตนะฮะเรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนการทำอุ้ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไม่ได้พูดเล่นของจริงเอาจริงเลยนี่นะครับสาธิตไปแล้วเรียบร้อยกับขั้นตอนการทำสาหร่ายของเถ้าแก่น้อยนะครับรวมถึงได้เห็นเมนูการทำเมนูแล้วทั้ง2เมนูซึ่ง2เมนูนี้อยู่ในภาพยนตร์โฆษณาด้วยเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันดีกว่าครับเถ้าแก่เกลครับเราไป
สินค้าที่เหมาะกับสุขภาพแล้วก็เหมาะกับเด็กครับ
ครับ
ก็เลยได้โอกาสได้ชวนพี่ชมพู่กับน้องเกล มาช่วยครับ อันนี้ดีใจจริงๆครับ
เมื่อทั้งสองคนมาแล้วมันมีส่วนการช่วยต่อยอดธุรกิจไงบ้างฮะคุณต๊อบ
ช่วยได้เยอะเลยครับก็จริงๆที่ผ่านมาน้องเกลก็กิน เถ้าแก่น้อยตลอดเวลาอยู่แล้วที่ผ่านมาเราแล้วเหมือน ลูกค้าเองก็แท็กมาบอกผมตลอดว่าผมก็